สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Bluca NFT จากผู้พัฒนาคนไทยนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการอัพเลเวลของตัวละคร การ Evolution รวมไปถึงการขายไข่ Standard ครั้งสุดท้ายของเขาครับ ไข่เนี่ยเราต้องไปซื้อไหม อัพเลเวลต้องทำอย่างไรบ้าง และการ Evolution สำคัญแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับ Bluca NFT เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม NFT การไลฟ์พูดคุย แจกของรางวัลต่างๆครับ ใครสนใจสามารถติดตามได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ Bluca NFT ครับเขาประกาศนะฮะ Final Standard Egg Sale นะครับ การขายไข่ Standard ครั้งสุดท้ายของทาง Bluca เองครับ เราไปดูรายละเอียดกันก่อนเนาะ ในการขายไข่ครับจะเกิดในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้เวลา 2 ทุ่มครับ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็น 3 แบบ 3 รูปแบบ 3 สไตล์ครับ batch แรกราคาแพงสุดอยู่ที่ 180 US ดอลลาร์ครับ ไข่มีจำนวนขายทั้งหมด 100 ฟองเท่านั้นครับ ในการเปิดไข่แบบ batch ที่ 1 ครับ จะแบ่งเป็น Rare 80% และ Epic 20%ครับ เรียกว่าได้ตัวละครแบบหายากมากกว่า batch อื่นๆ ว่างั้นเถอะ ส่วน batch ที่ 2 ครับ มีขายจำนวน 4,900 ใบครับ ขายราคาที่ 50 US ดอลลาร์ครับ มีโอกาสไล่ตั้งแต่ Common 80% Rare 18% Epic อยู่ที่ 2%และแบบสุดท้ายครับ batch ที่ 3 ขาย 10,000 ใบครับ ราคาสตาร์ทที่ 30 US ดอลลาร์ เริ่มตั้งแต่ขั้นต่ำสุดเลยครับ Common 50% Uncom 40% Rare 9% Epic 1%ครับ และไข่ทั้ง 3 batch ขายแตกต่างช่วงเวลานะ สตาร์ทเริ่มที่ 2 ทุ่มนะครับ ต่างกัน batch ละชั่วโมงฮะ batch ที่ 1 เนี่ย 2 ทุ่ม batch ที่ 2 3 ทุ่ม batch ที่ 3 4 ทุ่มครับ ใครจะชอบไข่แบบไหน เล็งแบบไหนไว้อยู่ รอดูเวลาแล้วเข้าไปซื้อกันนะครับ มีจำนวนจำกัดเนาะทั้ง 3 รูปแบบครับ มาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการอัพเลเวลของตัวละครของเขาครับนี่ในตัวบูก้าแต่ละตัวครับจะมีการอัพเลเวลและเมื่อคุณอัพเลเวล status ต่างๆ จะเพิ่มขึ้นด้วยครับ ค่า status เพิ่มขึ้นเท่าไรขึ้นอยู่กับ Purity ของตัวละครของคุณครับ คือความบริสุทธิ์ของตัวละครนั่นแหละฮะที่เราเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ในหน้าจอของตัวละครนะ เขาบอกไว้งี้ครับตัว Purity เป็น value ที่เป็น special ครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ค่านี้จะติดตัวมากับตัวละครเนาะเป็นเหมือนยีนเด่นของตัวละครนั้นว่างั้นก็ได้นะครับ จะเป็นส่วนที่ boost ให้ตัวค่า status ต่างๆ เพิ่มขึ้นเมื่อเลเวลตัวละครอัพขึ้นครับ และจะมีเอฟเฟกต์ในระบบ skill เมื่อตัวบูกามอนเข้าไปสู่ใน phase ของบูกาแลนด์ครับ phase แรกในของอาริเชียเนี่ยยังไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะฮะ และก็มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการ Evolution ที่เราจะมาพูดคุยกัน 2 ส่วนในวันนี้ด้วยครับ ในการ Level Up ครับ ตัวนี้เขายกตัว Lion มานะครับ Level 1 ค่า Power ที่ 10 ครับ และก็ Purity ที่ 80 ครับ ถ้ามีการ Level Up ตั้งแต่ Level 1 ไปจนถึง Level 10 ครับ คุณจะต้องใช้วัตถุดิบบางส่วนเพื่อมา Level Up ตัวละครนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าค่า Power ของตัวละครตัวนี้นะ เพิ่มขึ้นจาก 10 ครับ เป็น 73 ครับ เขาบอกว่าตัวนี้ power จริงๆ จะเพิ่มได้ตั้งแต่บวกจะ 27 ไปจนถึงบวก 63 ครับ ขึ้นอยู่ตัว Purity ของตัวละครนั้นๆครับ ซึ่งตัวนี้อยู่ที่ 80 ค่าพลัง power ก็เลยมากกว่าชาวบ้านเขาครับ โดยค่า status หลักๆ ของตัวละครเนี่ยจะมีอยู่ 6 ค่าครับ ค่า Luck ค่า Accuracy ค่า Attack Intelligence Agility และก็ Adaptability ฮะ ซึ่งแต่ละค่าเนี่ยมันก็จะถูกเพิ่มขึ้นครับ เมื่อเลเวลของตัวละครมากขึ้น และมันก็จะอ้างอิงในส่วนของ Purity ด้วยครับ สรุปง่ายๆคือ Purity มีปัจจัยหลักในการที่จะเพิ่มค่า status ต่างๆ ของตัวละครให้เด่นมากขึ้น มากกว่าตัวละครที่ค่า Purity ต่ำๆครับ อันนี้คือความแตกต่างของตัวละครเนาะแม้หน้าตาจะเหมือนกันก็จริงครับเลเวลเท่ากัน แต่ status หลักที่แฝงมา มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ครับ ไปดูในตารางการอัปเกรดเลเวลบ้างนะครับ แต่ละตัวแต่ละประเภท Common Uncommon Rare การใช้ EXP ในแต่ละขั้นเพื่อการอัปเกรดเลเวล1เป็นเลเวล2เลเวล2เป็นเลเวล3จะใช้ไม่เหมือนกันนะ Common เลเวล1เป็นเลเวล2ครับ ใช้แค่100เดียว แต่ถ้าเกิดไปเป็น Rare ต้องใช้ 150 นะครับ อันนี้คือจุดแตกต่างของตัวละครแต่ละตัวด้วยครับ มาถึงการ Evolution ครับ ค่า Purity ก็จะมีเอฟเฟกต์ในการอัพ status ของตัวละครอีกเช่นกันครับ นอกจากการ Level Up แล้วเนาะ เมื่อคุณ Evolution ครับ ในส่วนของค่า Purity เนี่ย ก็จะมีเอฟเฟกต์ทำให้ตัวค่า Power เพิ่มเติมมากขึ้นครับ แม้จะอยู่ในเลเวลเดียวกันนะฝั่งทางด้านซ้ายนะ Power อยู่ที่ 73 ครับ เมื่อมีการ Evolution Power ไปอยู่ที่ 121 ครับ ตัวนี้คือข้อแตกต่างระหว่างตัวที่ไม่ Evolution กับตัวที่ Evolution นะครับ และ Evolution คืออะไรอ่ะเราไปดูครับข้อมูลของเขานะ ตัวละครบูกามอนแต่ละตัวครับ เขาจะมี rank อยู่ทั้งหมด 3 ระดับครับ Bronze Silver แล้วก็ Gold ครับ ซึ่งแต่ละระดับก็ขึ้นอยู่กับความ rare ของตัวละครด้วยครับ เมื่อตัวละครคุณมาเป็นแบบ Common กับ Uncommon ครับ จะสตาร์ทที่ระดับบรอนซ์ครับ หรือระดับต่ำสุดนั่นเองครับ ตัวละครแบบ Rare Epic ก็สตาร์ทที่ระดับกลางหรือ Silver 1ครับ ตัวละครที่ระดับความ rare สูงขึ้น ขั้นต่างๆ rank ต่างๆของเขาก็จะสูงด้วยนะ ซึ่ง rank ต่างๆ จะบ่งบอกถึง Max Level ครับ อย่างตัวละครแบบ Common Uncom ที่หลายๆ คนมีรวมไปถึงผมด้วยสตาร์ทที่บรอนซ์1ครับ บรอนซ์จะมี Max Level อยู่ที่ 10 ครับ ถ้าคุณอยากจะอัพให้ Max Level สูงขึ้นกว่านั้นครับ คุณต้อง Evolution เขาครับ เพื่อให้มาในระดับ Silver Max Level จะอัปเกรดกลายเป็น Max ที่ 20 ครับ แล้วการ Evolution ทำยังไงครับ Evolution ก็คือการที่เอาตัวละครอีกหนึ่งตัวครับมาเสียสละหรือบูชายัญครับจับ burn ทิ้งนั่นแหละฮะ โดยอัตราการสำเร็จแบ่งเป็นดังนี้ครับ สปีชีส์เดียวกันกับคนละสปีชีส์ <laughs> ข้อมูลเริ่มซับซ้อนนะ ถ้าคุณใช้ตัวละครแบบสปีชีส์เดียวกันครับ มาดูตารางตรงนี้ได้เลยฮะ ทางฝั่งขวาครับ สปีชีส์เดียวกันบอล1ไปบอล2คือ 100% บอล2ไปบอล3ก็ยังอยู่ที่ 100% ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนละสปีชีส์คนละสายพันธุ์ครับ บอล2ไปบอล3อัตราความสำเร็จอยู่ที่ 85% จะลดลงมานะ แสดงว่าถ้าเกิดใครหาตัวละครที่เหมือนกันครับ อัตราความสำเร็จคุณจะยิ่งสูงมากขึ้นครับ อีกส่วนหนึ่งครับ ถ้าเกิดเป็นสปีชีส์เดียวกันแต่ระดับความ rare แตกต่างกันฮะ เราจะมาดูที่ตารางตรงนี้นะฮะ ตารางตรงนี้บอกไว้ว่าถ้าคุณเอาตัวละครตั้งต้นเป็น common ครับ ตัวละครที่เหลือคุณจะเอาอะไรมาก็ได้ฮะ common uncommon rare epic อัตราจะสำเร็จในตารางนี้คือ 100% ครับ และคุณย้อนกลับไปดูในตารางแรกกันอีกทีเนาะ แต่ถ้าเกิดครับ อันดับแรกคุณเอาตัวละครสปีชีส์เดียวกันอัพบรอน2เป็นบรอน3อัตราการสำเร็จตรงนี้ 100% นะครับ แต่เมื่อเลื่อนไปดูครับ ตัวละครตั้งต้นเป็น Uncommon ตัวละครที่เอามา Sacrifice หรือบูชายัญเป็น Common ครับ อัตราความสำเร็จคุณจะไม่อยู่ 100% แล้วนะฮะ จะเหลือลงแค่ 85% ครับ ตัวอย่างเขาเป็นดังนี้ครับ ถ้าคุณเอาตัวนกแบบนี้ นี่อันนี้สปีชีส์เดียวกันแน่นอนนะครับ มาเพื่อทำการอัปเกรด ตัวละครอัตราการสำเร็จก็คือ 100% ครับ แต่ถ้าเกิดคุณนำตัวละครแบบนี้ครับ Red Chicken ไก่แดงเนาะ กับตัวละครนกครับ อันนี้คนละสปีชีส์คนละระดับความ rare ด้วยฝั่งซ้าย Uncommon นะครับ ฝั่งขวาเป็น Common เนาะ เมื่อเราไปดูกับตารางครับ เขาอัพบรอน3ขึ้น Silver 1ฮะ คนละสปีชีส์อัตราความสำเร็จอยู่ที่ 60% ครับ แต่มันไม่หยุดแค่นั้นครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาดูด้านล่างครับ Uncommon ตั้งต้น ตัวที่มา Sacrifice เป็น Common ครับ อัตราการสำเร็จจะเหลือ 85% ระบบจะเอา 2 อันมาคูณครับ มันจะเหลือเท่านี้ฮะ 60% คูณ 85% โอกาสในการสำเร็จจะเหลือเพียงแค่ 51% เท่านั้นครับ คุณต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ดูตารางใดตารางหนึ่งนะครับ ทั้งระดับความ rare แล้วก็สปีชีส์ฮะ อันนี้คือความสำเร็จของการ Evolution ครับ เมื่อคุณ Evolution สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วค่าพลัง power คุณจะเพิ่มเติมมากขึ้น หน้าตาของ monster คุณก็จะเปลี่ยนไปครับ Max Level ก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าคุณไล่ระดับจากบรอนซ์ไปสู่ Silver หรือ Silver ไปสู่ Gold นะครับ และโหมดอื่นๆที่ตามมาในอนาคต อันนี้ต้องพึ่งพา skill ของตัวละครที่จะออกไปตะลุยโลกจริงๆ ของบลูก้าครับ และตัวละครที่เขาจะ add on ขึ้นมาก็คือเจ้ากระต่ายน้อยตัวนี้นะ ที่จะมีมาให้คุณสะสมเป็นเจ้าของได้กับตัวเกม Bluca NFT ครับ และอีเวนต์อื่น ๆ ที่กำลังจะมาก็คือการขายเหรียญ IDO ของเขาครับ จะมาเมื่อไหร่ จะมาวันไหน ติดตามข่าวสารกันให้ดีครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ